ฟอจอหวีดพี่ปันเหมือนเมมคนอื่นไหม คือทุกคน หัวใจมันไม่เป็นของเราอีกต่อไปอะทุกคนเข้าใจ feel ปะใจมันเป็นของเธออะคือตั้งแต่หนูดูรอบซ้อมอะหนูแบบ ใจเต้นแรงมากๆจริงๆ ใจแบบใจเต้นแรงมากแบบทำไมหล่อขนาดเนี้ยแบบหนูตะโกนตลอดแบบทางเพลงว่าแบบ อยากเป็นแฟนปันปันเป็นแฟนกันเถอะอย่างเงี้ยเออคือปันหล่อมากแบบทำไมปันต้องมีคนโลกคนเดียวบนโลกใบนี้แบบทำไมเธอไม่เป็นของเราอะทำไมเธอทำไมเธอไม่มาเป็นของเรา คือแบบ แล้วหนูอะตลกมากตอนที่เหมือนกำลังจะจบงาน Request Out ใช่ไหมคะเหมือนหนูก็แบบเจอปันอะไรเงี้ยเราก็แบบเดินไปเขินๆแล้วก็ปัน bye bye นะ แบบไว้เจอกันแล้วปันก็แบบ <laughs> bye bye แล้วก็เออ bye bye นะสุดหล่อแล้วหนูแบบ เธอนั่นแหละสุดหล่อเธออย่ามาเรียกเราสุดหล่อเธอนั่นแหละสุดหล่ออย่างเงี้ย <laughs> แล้วปันเขาเป็นของใคร ของหนูได้ไหม <laughs> ขอกันดีๆเลยนะ ปันเป็นของหนูได้ไหม <laughs> ฟอนอกใจจูเน่ ไม่ ฟอก็ยังรักจูเน่เหมือนเดิม แต่แบบจูเน่เขาอยู่ใน part สวยไง คือตอนแรกตลกมากคือหนูมีแผนว่าหนูจะตัดผมสั้นใช่ปะแต่หนูเห็นหนังเรื่องใหม่จูเน่ไม่ตัดหนูก็เลยไม่ตัด ถามพี่จอนอก่อน อืม แต่เราก็เข้าใจได้แหละ เออ ว่าแบบเขาก็มีคนของเขาแล้ว <laughs> คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป